สวยๆอย่างนี้ทำไมถึงเป็นเล็บขบ ขาว สาวไส้ค่ะ เจ็บ แต่ไม่เป็นไรนะจ๊ะ เจ็บเมื่อไหร่ก็มาเจจัดค่ะจ้า สวัสดีค่ะ เจ๊ชื่อนุ่นนะคะ แต่คนแถวเนี้ยเขาเรียกเจ๊นุ่นเล็บขบ เจ๊นุ่นเล็บ เจ๊นุ่นเล็บขบค่ะ เพราะอะไรรู้คะ วันๆไม่ทำอะไรค่ะ ตัดแต่เล็บขบจ้า วันนี้นะคะ เจ๊จะพาไปตัดเล็บขบจ้า งานถนัดจ้า เจ๊จะพามางัดจ้ะงัดแอนงัดจะงัด <laughs> อันนี้นะคะเจ๊จะพามาดูฝัดการตัดเล็บขบของเจ๊นะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เจ๊ทำทุกวันจ้า เจมินคะเป็นไงคะเจมิน อันนี้ก็คือน้องน้องเป็นมาตลอดแต่ว่าคือตอนนี้น้องดีขึ้นแล้วนะมินเนาะดีขึ้นแล้ว แต่ว่ามันห่างไม่ได้อ่ะ อืม จ๋า เจมินค่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่คนละมินกันลูก นะคะ มินมินเป็นไงมินเจ็บเหรอ
ก็มันจะคันคันทุกเดือนอ่ะก็เลยก็เลยต้องมาหาเขาอะค่ะแล้วล่ะ
อันนี้นะคะ อาวุธจ้ะขาดไม่ได้จ้ะอาวุธจ้ะอันนี้เอ่อเล็บจะงุ้ม น้องจะเล็บจะงุ้มอ่ะแล้วก็จะเป็นอ่าผิวบาง แล้วเวลาหนังขึ้นมามันก็จะเหมือนแทงเนื้อตัวเองเนาะต้องทำตลอดไม่ทำไม่ได้เลย
ใช่
มาแล้วจ้ะมาถึงแล้วค่ะ จุดพีคค่ะ มาจ้ะแต่ของน้องอ่ะคือประมาณว่า เพราะมันมิ้นตัดตลอดมันก็เลยแบบว่าเออแต่ละเดือนมันก็จะเบาหน่อยเนาะแต่ว่าถ้าเป็นช่วงแรกๆอ่ะมันมันจะหนักอ่ะคือทุกนิ้วอ่ะมันจะเป็นแบบเลือดโซกหมดเลยแต่อันนี้ความที่ว่าเราต่อเนื่องอ่ะเนาะ
ใช่
แต่ดีแล้วแหละ
จริงๆอ่ะเป็นคนชอบใส่รองเท้าผ้าใบเนาะ
ชอบใส่ผ้าใบนะอืม
อืมมันเลยเลยเป็นแบบเนี้ย
ใช่ แต่แต่ส่วนใหญ่เนาะรองเท้าผ้าใบคัชชูเนี่ยทำให้แบบพังอ่ะ
ส่วนใหญ่ตรงไหนนะพี่ที่มันเป็นเป็นตก
นี่นะคะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบอะข้างๆเล็บอะจ้ะ เห็นไหมเห็นไหม แต่ส่วนใหญ่คนสวนชอบเป็นเล็บขบพี่ก็ไม่เข้าใจอ่ะ เห็นปะมันจะเป็นแบบหนังๆแบบเนี้ย แต่ของมินก็ถือว่าแบบเบาละเบาละ
แต่ก่อนหนักหนักมากอ่ะ
แต่ก่อนหนักกว่านี้เยอะคือเหมือนตรงเนี้ยถ้าถ้าเราไม่ตัดออกใช่ปะหนังมันจะหุ้มพอเราดึงแล้วหนังมันก็จะฉีก แต่เนี่ยเหมือนเราแยกได้แล้ว มันจะเบา อันนี้ก็คือแบบเคสแบบ baby baby แล้วนะตอนนี้เนาะอืม แต่ถ้า baby ไม่มาทำ baby ก็จะเจ็บอะ
แต่ก่อนนะหนูว่าจะเจ็บนะพี่นนท์แต่ว่า
เดี๋ยวนี้มันแค่คัน
เดี๋ยวนี้มันแค่แบบใช่
นะแค่รู้สึกคันๆคือก่อนก่อนหน้าที่จะมาทำคือ
อืม
มินทำมาเป็นปีแล้วอะเนาะ พี่เสียดายนะว่าถ้ารู้ว่ามันจะแบบเป็นแบบนี้พี่จะถ่ายแม่งทุกคนเลย <laughs> จริง
จริง
ถ้าถ้าถ้าย้อนเวลาได้มันจะถ่ายทุกคนเลย เพราะแต่ละคนแบบโอ้โห before after เนี่ยแบบรุนแรงมากเลยอะ อืม
แต่คนอื่นเขาตัดไม่ได้นะหนูว่าแปลกใจมากเลยพี่
มัน
เขาล้วงไม่ถึงหรือยังไง
มันมันพูดยากอะนะมันมันมันเหมือนความสามารถพิเศษความสามารถพิเศษว่ะ
จริงใช่
แต่จะบอกว่าเล็บขบอะถ้าถ้าตัดแล้ว ถ้าตัดแล้วไม่ออกอะอย่าตัดดีกว่าปล่อยมันทิ้งไว้ไปเลยอืม นิดนึงนะมินนะมีเล็บแทงติดสวยได้ไม่ต้องทำงานนี้
ใช่
ทำไมไม่ซื้อหวยวะ ทำเล็บไปซื้อหวยไปด้วยนะ
ตรงนั้นอะหืม
อันเนี้ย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 ดูพักไปกัน อันนี้นะเขาจะมีแบบเล็บแทงนิดหน่อย เห็นปะ มันจะจี๊ดมันจะจี๊ดจี๊ด เห็นปะ เนี่ยตัวเนี้ย อันนี้ที่ว่ามันไม่เลือดออกเพราะอะไรรู้ปะเราตัดบ่อยนะ นี่ไงแต่ถ้าสมมติว่าตรงเนี้ยเราไม่ได้ผ่านการตัดอะหนังมันก็จะฉีกเหมือนว่าเราเราแยกเป็นชั้นแล้วอะเนี่ย เวลาเราตัดก็จะสบายนะก็จะเบาๆนะ อันเนี้ยโล่งละ อืมโอเค
คือจะรู้สึกเองเลยเนาะ
เนาะ
ว่ามันโล่งอะ
รู้สึกว่ามันมันออกอะ แต่ถ้าตัดแล้วค้างอีกเรื่องหนึ่งเนาะมินเนาะ นี่ข้างข้างนี้ก็เป็นนะ อันนี้ อันนี้จะมีเรื่องนิดหน่อย เห็นปะ มันจะมีเลือดนิดหน่อย เด็กขึ้นหาย เอ้ยพวกเองพวกเองข้าขอเดตต่อหน่อย ขอเดตต่อหน่อยจ้า หายไปไหน เดตต่อเดตต่อเดตต่อ อันนี้เลือดออกไม่ใช่เรื่องแปลกนะ เรื่องธรรมชาติจ้ะ เดตต่อเดตต่อเอามานอกจากเป็นการฆ่าเชื้อแล้วก็ยังช่วยห้ามเลือดด้วย ไม่หายอ่ะมันทุเลา จะบอกว่ามันมันต้องมาต่อเนื่อง คือหายแต่ถ้าเป็นก็คือจะเป็นหนักอ่ะอืม เหมือนเธอโดนสาปแล้วว่าจ้ะ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่า มันมันใช่เล็บขบไหมหรือเปล่าเนาะเพราะบางคนอ่ะมันก็แค่ตัดเล็บผิดผิดถึงวิธีนะมันก็ไม่ใช่เล็บขบ คือใส่รองเท้าครับใส่รองเท้ามันการใส่รองเท้าก็มีส่วนเนาะ แต่อย่างของมิ้นท์เนี่ยยังไงก็เป็นเพราะว่าด้วยด้วยทรงเล็บมันเป็นจากทรงเล็บ แล้วส่วนใหญ่เล็บขบถ้าเป็นจะเป็นทั้งบ้านเนาะเหมือนเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นพันธุกรรมก็คือเหมือนถ้าลูกค้าเล็บขบเนี่ยถ้าตัดก็ยกครัวเล็บขบยกครัว <laughs> นี่เนาะโอเคข้างนี้ก็ตัดอะเบาแล้วเบาแล้วอืม
เบาเลยค่ะ
เนี่ยคือเราตัดแล้ว เบาละก็อันนี้ก็คือเราเคลียร์หนังแล้วก็งัดในส่วนตรงนี้จะเป็นเล็บแทงนิดนึงแล้วก็ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหนัง เล็บขบมีทั้งขบเล็บขบหนังน้องแจ็คพอตเป็นทั้งสองอย่างทั้งเล็บทั้งหนัง เพราะว่าบางคนอะเล็บขบตัดแค่เล็บก็จบละแต่อันเนี้ยมันจะมีหนังที่อยู่ใต้เล็บอีก สำหรับเคสนี้นะคะน้องมิ้นคนสวยนะคะเดี๋ยวเจ๊จะบอกว่าก่อนที่น้องมิ้นจะเป็นเล็บขบนะจ๊ะน้องมิ้นผ่านอะไรบ้างนะจ๊ะอ่ะน้องมิ้นน้องมิ้นเกิดจากอะไรจ๊ะเล็บขบหนู
หนูใส่รองเท้าผ้าใบค่ะแล้วก็ เล่นฟิตเนสหนักไปหน่อย
เนาะ
แล้วเล็บมันก็เลยน่าจะกระแทกกับรองเท้าด้วยอะแล้วมันก็เลยแบบ
อืม
กระทบกันบ่อยๆมันก็เลยเป็นแบบเนี้ยค่ะ
จ้ะ จากแบบอ่ะพี่สรุปให้เนาะสาวๆส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากว่าอยากสวยจ้ะไปฟิตเนสไปใส่รองเท้าคับๆเนาะก็ทำให้มันเบียดเบียดกันแล้วก็เล็บมันแบบว่ากระทบกระทั่งเยอะนิดนึงเจ็บแต่ไม่เป็นไรนะจ๊ะเจ็บเมื่อไหร่ก็มาเจจัดให้
เบียดใช่
โอเค